เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กหญิงตัวน้อยที่ชื่อยังตัน ชีวิตของเธอต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วงตั้งแต่วัยเจ็ดขวบ เธอป่วยด้วยภาวะสมองพิการ และในปี สองพันแปด ก็ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ความสูญเสียครั้งใหญ่ทำให้คุณแม่ต้องตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้านในชนบทอันห่างไกล เพื่อไปหางานทำในเมืองใหญ่ หวังเพียงให้มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว แต่ยังตันไม่ได้ถูกทอดทิ้ง เธอยังมีคุณย่าเซียงยุนคุย ผู้ที่เปรียบเสมือนเป็นแม่อีกคนของเธอ คุณย่าเซียงตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อดูแลหลานสาวคนนี้อย่างสุดหัวใจ แม้ว่าชีวิตประจำวันของท่านจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ทุกเช้าคุณย่าเซียงจะตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อเตรียมอาหารและป้อนข้าวให้ยังตัน จากนั้นก็แต่งตัวให้หลานสาวเพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน แต่การไปโรงเรียนของทั้งคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขาอันห่างไกล การเดินทางแต่ละครั้งจึงต้องอาศัยแรงกายและแรงใจอันมหาศาล คุณย่าต้องแบกหลานสาวขึ้นหลัง และเดินเท้าข้ามภูเขาเป็นระยะทางกว่า เก้า กิโลเมตร เพื่อให้ยังตันได้ไปศึกษาเล่าเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากนี้ ใช้เวลาไปกลับถึงวันละสี่ชั่วโมง และคุณย่าเซียงทำเช่นนี้มาเป็นเวลาเกือบสามปีเต็ม ท่านไม่เคยบ่นถึงความเหน็ดเหนื่อย แต่กลับพูดออกมาด้วยความมุ่งมั่นว่า ตราบใดที่ยายยังมีแรง ยายก็จะแบกหนูไปโรงเรียนต่อไป คำพูดที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักนี้ แสดงให้เห็นถึงความเสียสละที่ไม่มีวันสิ้นสุดของท่าน เรื่องราวอันน่าประทับใจของสองย่าหลานได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนในปี สองพันสิบสอง และได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ผู้คนต่างประทับใจในความรักอันบริสุทธิ์ของคุณย่าเซียง และสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นตามมา เมื่อเจ้าหน้าที่ของทางการได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือยังตัน เพื่อเข้ารับการผ่าตัดทำให้เธอมีโอกาสที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น เรื่องราวของคุณย่าเซียงยุนคุย คือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เราได้รู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ด้วยคำพูด แต่ยิ่งใหญ่ด้วยการกระทำ และความรักจากคนในครอบครัว สามารถเป็นแสงสว่างที่ส่งนำทาง แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด